สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับแวดวงอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เกี่ยวเนื่องไปกับแวดวงการเงินการธนาคารในการปล่อยสินเชื่อนะครับ ก็ข้อมูลดีๆวันนี้นะครับเอามาจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะฮะหรือเรียกว่าไทยรัฐออนไลน์นะครับเว็บไซต์ thairath.co.th นะครับก็ เขาพาดหัวข้อข่าวไว้ว่านะฮะ ยอดสินเชื่อซบ คนกระเป๋าแฟบ ไม่กล้าซื้อบ้านนะครับบ้านราคาต่ำล้านกระตุ้นไม่ขึ้น นะครับ ไปดูเนื้อหาสาระกันเลยดีกว่านะเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะใครๆก็อยากมีบ้านแต่การจะมีบ้านเนี่ยกลับไม่ได้ง่ายดังใจนึก ยิ่งในภาวะที่นะกระเป๋าเงินแฟบนะ ไม่ใช่กระเป๋าแบนแฟนทิ้งนะอันนี้กระเป๋าเงินแฟบ กระเป๋าเงินแฟบแบบนี้ถึงพอมีเงินอยู่บ้างแต่ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกนะว่าถ้าซื้อแล้วจะไหวไหมนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะฮะตัวเลขที่สะท้อนให้เห็นก็คือ สินเชื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย คือมันติดลบยอดปล่อยกู้มันติดลบ นะครับ เขาบอกว่าซึ่งก่อนจะไปถึงภาพของสินเชื่อเนี่ยนะครับมาดูสักนิดนึงว่ามูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในภาพรวมจะเห็นได้ว่านะฮะในปี63คือปีที่แล้วเนี่ย จะมีบางตัวที่มียอดโอนกรรมสิทธิ์ในทุกๆเดือน ซึ่งเมื่อมาดู3ปีย้อนหลังพบว่าจริงๆแล้วนะฮะที่ยอดเพิ่มนั้น สูงในแง่ของจำนวนเงินเฉพาะงวด หรือเดือนที่ปิดไตรมาสเท่านั้นเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคือทุกเดือนติดลบ นะยอดโอนกรรมสิทธิ์ปี2563เนี่ยนะครับหดตัวลงทั้งในแง่จำนวนหน่วยและมูลค่านะครับคือจำนวนหน่วยเนี่ยนะครับในปี63เนี่ยลดลง 8.5% นะครับส่วนเมื่อเทียบกับเป็นมูลค่าเนี่ยลดลง 0.3% นะครับ ซึ่งแน่นอนนะฮะว่า พื้นที่นะฮะในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยยังคงเป็นกลุ่มที่มีจำนวนหน่วยโอนกรรมสิทธิ์มากที่สุด นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 54.9% นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่ตลาดสินเชื่อเนี่ยพึ่งพาการโอนกรรมสิทธิ์จึงมีภาวะบ่งชี้ว่านะครับในปี63เนี่ยตลาดสินเชื่อที่อยู่อาศัยน่าจะมีแนวโน้มภาวะติดลบ นะคือจริงๆแล้วตัวเลขน่าจะออกมาแล้วนะแต่ว่าข้อมูลวันนี้เนี่ยตัวเลขมันยังไม่ออกแต่เขาบอกว่า คาดว่านะฮะสินเชื่อในปี63น่าจะอยู่ในภาวะติดลบ ยิ่งช่วงหลังที่สถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อที่อยู่อาศัยมากขึ้นเนี่ยอันมีความเสี่ยงมาจากรายได้แล้วก็กำลังซื้อที่ลดลงก็เห็นได้ว่านะครับยอด reject rate หรือยอดการปฏิเสธสินเชื่อนั้นสูงมากนะครับ คือถ้า ตอนนี้ในภาคอสังหาหรือว่า developer เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ประมาณ 20-30% นะครับแต่ว่าผมว่านะประมาณนะ 40-50% reject rate สูงแบบสูงมากเลยอะนะครับแล้วก็ มันมีหลายๆ developer ที่ออกมาแบบว่าท้อแท้กับยอด reject rate ที่มันสูงขนาดนี้นะเขาบอกว่า คือพูดง่ายคุณอย่าไปดีใจเลยในการที่มีลูกค้ามา จองทำสัญญากับโครงการคุณนะ10รายอ่ะกู้ผ่านสักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งต้องทิ้งนะครับบอกอีกครึ่งหนึ่งต้องทิ้ง นะครับ ก็นั่นแหละมันก็คือภาวะที่บอกว่าภาระหนี้ครัวเรือนของคนไทยมันเยอะนะเพราะนั้นยอด reject rate เนี่ยบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่มีหนี้เสียนะเป็นหนี้ปกติแต่ว่าที่กู้ไม่ผ่านเพราะอะไรเพราะว่าหนี้มันเยอะนะตอนนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆนะจากที่ผมสัมผัสจากการพูดคุยมีหลายๆคนสอบถามนู่นนี่นั่นผมจะมีข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างเยอะบอกได้เลยว่าภาระหนี้ของคนไทยตอนนี้เยอะมากนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยในการที่เราจะมีบ้านนะคุณ อันดับแรกนะคนที่มีภาระหนี้เยอะๆเนี่ยก่อนที่จะมีบ้านเนี่ย1ปีหรือ6เดือนอย่างน้อยเนี่ยคุณควรจะลดหนี้ลงนะครับเป็นลดหนี้ลงเป็นลำดับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบแบบลดแบบโฮมห้านะครับค่อยๆลดนะมันก็จะดูดีด้วยเครดิตบูโรคุณก็จะดูดีนะครับภาระหนี้มันก็ลดนะคือมันจะดูดีซะทุกอย่างเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า สำคัญที่สุดก็คือการลดภาระหนี้ลงนะสำหรับคนที่มีภาระหนี้เยอะๆนะครับมาดูกันต่อดีกว่าเขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยคือปี63เนี่ยเจอวิกฤตโควิดเนี่ยสิ่งที่จะเห็นกันก็คือคนยังมีแผนในการซื้อบ้านคนยังมีเงินที่จะซื้อบ้านนะคือปีแล้วคนยังมีแผนและยังมีเงินเพราะว่า คาดเดาว่าโควิดมันอาจจะไม่นานนะแต่พอปี64มาเนี่ยคนผ่านเหตุการณ์ที่ทำให้มีรายได้น้อยลง ทำให้เขาขาดความเชื่อมั่นในการจะซื้อที่อยู่อาศัย นะครับ ทีนี้มาดูข้อมูลจากนะครับ ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับดร.วิชัยเขาบอกว่า ปี64เนี่ยนะครับทิศทางของสินเชื่อของปีนี้น่าจะมีทิศทางที่ทรงตัว ดังนั้นพอมาดูในเรื่องของทิศทางตลาดสินเชื่อก็ยังมีทิศทางที่ยังเป็นไปได้ยังไปได้นะครับแต่ถ้าดูจากตัวเลขจะเห็นว่าสินเชื่อปล่อยใหม่ในปี61เคยสูงถึง 700,000 ล้าน แล้วก็มาลดลงเหลือ 600,000 ล้านในปี62และปี63ตรงนี้เป็นตัวเงินที่สะท้อนกลับไปยังภาคอสังหาริมทรัพย์ นะเพราะว่าถ้าสินเชื่อปล่อยลดลงอสังหาก็จะลดลงตามไปด้วยนะครับ เขาบอกว่านะครับสำหรับภาพรวมของตลาดสินเชื่อที่อยู่อาศัยปล่อยใหม่ทั่วประเทศในปี64เนี่ย ศูนย์ข้อมูลอสังหาของธอส.เนี่ยเขาบอกว่าคาดว่า น่าจะขยับอยู่ที่ประมาณ 17,500 ล้านนะคือขยับเพิ่มขึ้นมาประมาณ 0.5 ถึง 3.2% เมื่อเทียบกับปี 63 นะครับคือในปีสรุปง่ายๆคือปี 61 เนี่ยพีคสุดนะปล่อยกันไปประมาณ 700,000 ล้านนะพอปี 62 กับปี 63 ก็ประมาณ 600,000 นะแต่ปี 64 นี่ขยับขึ้นมา 600,000 นิดๆนะครับ นะดร.วิชัยบอกว่านะฮะในปี 64 เนี่ยสินเชื่อยังคงอยู่ในเฉพาะกลุ่มกรุงเทพและปริมณฑล นะครับเพราะตัวเลขพุ่งสูงปรี๊ดนะแต่ว่าอื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะคือ กรุงเทพและปริมณฑลก็ยังเป็นตลาดหลักนะฮะของอสังหาริมทรัพย์เมืองไทยประเทศไทยนะเขาบอกว่า EEC ก็ยังไม่ขยับเท่าไหร่นะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าสินเชื่อในปี 64 น่าจะมีภาวะที่ลดลงกว่าเดิมอยู่บ้างอันนี้เป็น base case scenario ก็คือ base case ไม่ใช่ best case นะครับ base case ก็คือ เป็นกลางอ่ะคือ เขาเรียกว่าไง เป็นแผนที่คาดว่า มันควรจะเป็นนะคือ จะอธิบายยังไงดีเวลาเราเขียน cash flow นะครับมันจะมี base case scenario นะครับก็คืออยู่ตรงกลางไม่บวกไม่ลบ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมองโลกในแง่ดีก็จะเป็น best case scenario นะครับก็คือ มองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็ worst case scenario อันนี้แบงก์เวลาเขียน cash flow ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับหรือทำฟีดให้ลูกค้าเนี่ยมันต้องทำ3อย่างนะ base case ก็ อย่างหนึ่งแล้วถ้าเกิดมองโลกในแง่ร้ายล่ะ ก็อีกแบบหนึ่งนะครับถ้ามองโลกในแง่ดีก็อีกแบบหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราลองมองโลกในแง่ร้ายแล้วทำ feed run cash flow ให้ลูกค้าแล้วเนี่ยขนาด run แบบว่า worst case scenario คือมองโลกในแง่ร้ายแล้วธุรกิจยังไปได้ต่ออันนี้กู้ยังไงก็ผ่านอนุมัติแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองโลกในแง่ดี best case scenario cash flow ไม่ยังกู้ไม่ได้ <laughs> อันนี้ยังไงก็กู้ไม่ผ่านอันนี้ก็คือเขาบอกว่า ไอ้ที่เขาประมาณการกันมาเนี่ยมันเป็นแผนหรือคาดการเป็นไม่บวกไม่ลบนะแบบมองภาพเป็นกลางๆนะครับเขาบอกว่าแล้วในเมื่อการโอนกรรมสิทธิ์มีผลสอดคล้องกับตลาดสินเชื่อมาตรการของรัฐที่เขียนออกมามากนะครับมันจะกระตุ้นในเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหน นะ ดร.วิชัยเนี่ยนะครับศูนย์ข้อมูลอสังหาของธอส.บอกว่า มาตรการของภาครัฐเนี่ยเช่นการลดค่าโอนลดค่าจดจำนองมีส่วนช่วยกระตุ้นการโอนกรรมสิทธิ์อยู่บ้าง แต่จะเห็นได้ว่าบ้านราคาต่ำกว่าล้านแทบเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีผลในการกระตุ้นเท่าไหร่อันนี้ลองนึกภาพตามนะคือกระตุ้นยังไงก็ตามเนี่ยบ้านต่ำกว่าล้านก็ยัง ไม่กระเตื้องก็ยังนิ่งอยู่อย่างนั้นนะเพราะว่าอะไรเพราะไม่ค่อยมีบ้านราคาต่ำกว่าล้านมากนักเอ้า คือมันไม่กระตุ้นมันไม่กระเตื้องเพราะมันไม่มีของ แต่ถ้าดูตัวเลขจะเห็นว่าบ้านราคา 2-3 ล้านเนี่ย ตัวเลขจะเป็นบวกนะแปลว่ากลุ่มนี้ เป็น majority หรือส่วนใหญ่ของตลาดซึ่งพวกนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ตลาดสินเชื่อขยับตัวตอนนี้กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยdeveloper หลายๆรายเล็กรายกลางนะถ้าเกิดจะทำบ้านขายก็ราคาอยู่ประมาณนี้นะฮะ 2-3 ล้านนะครับหรือน้องๆที่เป็นโบรกเกอร์เป็นนายหน้าบ้านมือสองนะก็จับบ้านราคาประมาณนี้มันจะขายได้เพราะเป็นกลุ่มหลักเลยนะ ศูนย์ข้อมูลของธอส.เขาบอกมานะครับ แต่ว่าไอ้กลุ่มข้อมูลกลุ่มไอ้กลุ่มราคาตลาดกลุ่มนี้มันเป็นกลุ่มที่ reject rate ค่อนข้างสูงนะครับบ้านราคาประมาณ2ล้านบวกลบเนี่ย reject rate ค่อนข้างสูงเพราะว่าบ้านราคา2ล้านกว่าบวกลบเนี่ยคนมีรายได้ประมาณ 35,000 ถึง 40,000 รายได้ครอบครัวนะสองสามีภรรยา สามีภรรยารวมกันหรือคนเดียวก็ได้แต่เงินเดือนประมาณ 35,000 ขึ้นไปจะกู้บ้านได้ประมาณ2ล้านเนี่ยกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะ ไม่ได้รับการอนุมัติ สูงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีภาระหนี้ค่อนข้างเยอะ นะครับมีภาระหนี้ค่อนข้างเยอะ นะทีนี้มาดูต่อนะครับศูนย์ข้อมูลวิจัยของธอส.บอกว่านะดร.วิชัยบอกว่าหากมีการกระตุ้นนะก็น่าจะปรับตัวดีขึ้น นะครับเดิมเนี่ยนะครับเขาบอกว่า กลุ่มนี้เป็นไปตามธรรมชาติโชคดีที่ปีที่แล้วเนี่ยปี 2563เนี่ยเอกชน ออกมาตรการลดราคาแล้วก็มีการให้อยู่ฟรีมีโปรโมชั่นต่างๆที่น่าสนใจก็ทำให้บ้านระดับราคา 2-3 ล้าน หรือบ้านราคา 3-5 ล้านเนี่ยนะครับไปได้ค่อนข้างเร็วแต่ว่าภาวะการแบบนี้บ้านระดับราคา 3-5 ล้านบาทเนี่ยยังไม่มีอะไรมากระตุ้น แต่ก็สามารถไปได้เพราะเอกชนช่วยดึงตลาดขึ้น นะครับ เขาบอกว่าถ้ามาดูคอนโดเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยระดับราคา 2-3 ล้านเนี่ยจะเป็นคอนโดมิเนียมหลักๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ ระดับราคา 3-5 ล้านอาจเป็นตัวหนึ่งที่มีทิศทางเดียวกันนะเนื่องจากตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยมี supply ค่อนข้างเยอะซึ่งถ้ามีการกระตุ้นก็จะทำให้เกิดสินเชื่อขึ้นมาได้นะ การปล่อยเงินเข้าสู่มือของคนซื้อแล้วเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นเนี่ยนะฮะน่าจะต้องกระตุ้นเงินเข้าไปในกลุ่มเหล่านี้มากขึ้น ก็จะทำให้กลุ่มผู้ประกอบการสามารถระบายสต็อกต่างๆในส่วนของคอนโดมิเนียมได้ แต่การที่สินเชื่อลดลงไปไม่ได้มีเหตุผลเพียงแค่นี้ยังมีอีกเหตุผลคือคนที่ซื้ออสังหาเพื่อการลงทุนหายไป นะคือ ไอ้พวกที่มันแบบว่าชอบกู้ซื้อหลายๆห้องมาปล่อยเช่าเนี่ยมันหายไปนะครับเขาบอกว่าทั้งนี้นะครับมีการประเมินสถานการณ์ตลาดที่อยู่อาศัยปี 64 ว่านะฮะจะค่อยๆขยับตัวต่อเนื่องนะจากครึ่งหลังของปี 63 และจะปรับตัวดีขึ้นอย่างชัดเจนในไตรมาส 3 และไตรมาส 4 ของปี 64 นี้นะก็คือสถานการณ์ น่าจะดีขึ้น ครึ่งหลังปี 64 นะครับ ดร.วิชัยอธิบายภาพว่าการที่คนซื้อเพื่อการลงทุนหายไปเป็นผลนะฮะมาจากมาตรการควบคุม การซื้อบ้านหลังที่2นะครับมาตรการ LTV ที่แบงก์ชาติออก นะจากเดิมเนี่ยที่เขาเคยลงทุนอสังหาได้ผลตอบแทนอย่างต่ำ 6% ยังไม่รวมกำไรจากส่วนต่างราคา Capital Gain ที่ขายได้ หมายถึงว่าการรวมมูลค่าของที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีที่เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนนี้ 5% เพราะว่าถ้าเขาได้รับผลตอบแทน บ้านจากการปล่อยเช่า 6-8% บวกกับการเพิ่มขึ้นของราคาอย่างน้อย 5% ต่อปี ปีหนึ่งจะมีผลตอบแทนมากกว่า 10% ซึ่งการลงทุนอสังหาริมทรัพย์พวกนี้ตอนนี้ไม่มีหายไปจากตลาดพอสมควร ยกเว้นโปรโมชั่นแรงๆซื้อแล้วหวังว่าจะขายต่อได้หรือปล่อยเช่าที่อยู่อาศัยได้ในทำเลที่ดี นะครับ ตอนนี้นะครับผลตอบแทนค่าเช่า 6-8% ยาก 4% ก็หรูแล้วตอนนี้นะฮะอยู่กันอยู่ที่ประมาณ 3-4% นะ 6-8% ผลตอบแทนจากค่าเช่าน่าจะ ยังมีอยู่ไหมยังมีแต่ไม่เยอะยากหายาก เพราะว่ามันแข่งขันกันสูงนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของต่างชาติกันบ้างดร.วิชัยบอกว่ากลุ่มนี้ไม่ได้ใช้สินเชื่ออยู่แล้วต่างชาติมันซื้อสดอยู่แล้วนะครับหลักๆที่จะกระทบจากการหายไปของต่างชาติก็คือผู้ประกอบการมากกว่าซึ่งเป็นกลุ่มผู้ประกอบการที่มองกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ซื้อต่างชาติแต่ว่ากันตามจริงแล้วที่อยู่อาศัยขายได้ใหม่เริ่มหดตัวตั้งแต่ปี 62 จากมาตรการ LTV เมื่อรวมกับโควิดก็ทำให้ปีที่ผ่านมาคือปี 63 เนี่ยอยู่ในภาวะหดตัวนะครับซึ่งผลจากการขายที่หดตัวลงนั้นทำให้หน่วยเหลือขายครึ่งหลังของปี 63 ในภาพรวมคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 6% นะครับแล้วก็ปี 64 เนี่ยคอนโดมิเนียมจะเหลือขายเพิ่มขึ้น 16.5% เนื่องจากเผชิญกับปัญหากำลังซื้อจากต่างชาติ คนที่ซื้อเพื่อการลงทุนจำนวนหนึ่งและคนต่างชาติได้หายไปจากตลาดตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ตลาดสินเชื่ออาจมีแนวโน้มซบเซาลงบ้างแต่อันนี้มองในแง่ base case นะครับ แต่ถ้ามองในแง่ best case คือในแง่ดีเชื่อว่าจะกลับมาเป็นบวกได้ถ้าทุกอย่างกลับคืนมาดีขึ้นความมั่นใจของคนกลับมาตลาดจะกลับมาดีขึ้นมีการกระตุ้นเงินเข้าสู่ตลาดสินเชื่อมากขึ้น อย่างไรก็ตามถึงแม้สถานการณ์จะกลับมาดีขึ้นในอนาคต หากสถานะไร้กำลังซื้อของคนไทยในภาวะหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นเป็น 75% ของ GDP อันนี้ไม่ใช่แล้วนะตอนนี้ 89% ละ ยังคงดำเนินต่อไปก็น่ากังวลว่าตลาดสินเชื่อที่อยู่อาศัย อาจไม่กระเตื้องขึ้นเท่าที่หวัง นะครับ ก็ข้อมูล ดีๆนี้นะฮะเอามาจากไทยรัฐออนไลน์แล้วก็ข้อมูลดิบๆเอามาจาก ศูนย์วิจัยอสังหาริมทรัพย์นะชื่อเต็มอะไรเนี่ยไม่รู้ <laughs> จำชื่อไม่ได้ละจากธอส.นั่นแหละดร.วิชัยนะครับ ก็โดยสรุปก็คือว่า สินเชื่อหดตัวนะในปี 62 กับ 63 แต่ว่าปี 64 น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ บ้านราคา1ล้านที่รัฐบาลพยายามจะกระตุ้นไม่เกิดผลนะแล้วก็บ้านหรือคอนโดที่ขายดีๆก็คือ บ้านราคา 2-3 ล้านคอนโดก็ 2-3 ล้านแล้วก็ 3-5 ล้านก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างที่จะไปได้นะครับแล้วก็ พื้นที่หรือทำเลคือจังหวัดเนี่ยก็ยังเป็นกรุงเทพและปริมณฑลอยู่นะครับที่ ยังขายดีอยู่นะครับก็จะมีอยู่2จังหวัดนี้นะอยู่ที่ประมาณ 40-50% ของยอดขายทั่วประเทศนะครับก็ประมาณนี้นะฮะก็ยอดสินเชื่อน่าจะกระเตื้องขึ้นในครึ่งหลังของปี64ยอดสินเชื่อน่าจะกระเตื้องขึ้นสินเชื่ออสังหานะฮะสินเชื่อซื้อขายบ้านนะครับแล้วก็ยอดขายบ้านยอดขายคอนโดก็น่าจะกระเตื้องขึ้นนะครับครึ่งปีหลังของปี64นะก็เราลองไปลุ้นกันดูแล้วกันว่า จะเป็นไปได้ตามนั้นหรือเปล่าสำหรับใครที่ ดูไว้นะฮะว่าอยากจะซื้อบ้านหรือคอนโดช่วงนี้ก็ควรจะซื้อได้แล้วแหละผมว่านะเพราะว่าถ้าเลยจากนี้ไปแล้วปี65ผมว่าราคาน่าจะถีบตัวสูงขึ้นแล้วล่ะนะครับแล้วก็ชั่วโมงนี้ดอกเบี้ยมันถูกจริงๆนะครับก็ถ้าใครมีความพร้อมเตรียมตัวมาแล้ว รีบไปดูซะนะครับก่อนที่ ราคามันจะขยับนะครับเพราะตอนนี้โปรโมชั่นดีเหลือเกินนะฮะทั้งในแง่ของผู้ประกอบการ developer แล้วก็ในแง่ของผู้ให้สินเชื่อคือธนาคารนะครับก็ลองดูแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมไปละขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันสวัสดีครับ